28,390 และเน้นที่ CPU เป็นหลัก เพราะว่าสามารถที่จะ render ได้และ stream ได้เพราะว่ามันมีถึง 10 Core 16 Thread จาก Intel Core i5 13400F นั่นเองนะครับ นี่คือคนที่ต้องการอัปเกรดอีกระดับหนึ่งจาก i5 12400F คำตอบก็คือ i5 13400F ครับ Mainboard ASRock ครับ B70M PG Lightning DDR4 sink เดิมเนี่ยผมบอกแล้วนะ 13400F เนี่ย sink เดิมเนี่ยมันไม่ไหวนะครับดังนั้นเนี่ยจะกลายเป็นตัว ID Cooling SE 204 XTD ซึ่งมีขายแค่เฉพาะ iHAVECPU เพราะว่า XTD เนี่ยของ iHAVE เนี่ยมันจะมีพัดลมคู่มาตั้งแต่โรงงานเลยนะเนี่ยดูกล่องกล่องเป็นอย่างนี้ ที่อื่นอาจจะมีแค่ XT ปกติไม่มี D พอ iHAVECPU มี D เนี่ยจะเป็นพัดลมคู่นะครับจากโรงงานเลย นี่คือ Exclusive เฉพาะ iHAVECPU ครับ พร้อมกับ RAM 16 GB DDR4 จาก Kingdom Fury X iHAVECPU ปุ๊บ 16 GB DDR4 bus 3,200 MHz ครับ ตัวการ์ดจอ RTX 4060 ครับจาก Inno 3D Twin X2 GeForce RTX 4060 พกแรมมา8 GB CUDA Core 3072 กินไฟน้อย 115 วัตต์ และจ่ายไฟด้วย Power Supply จาก Aerocool United Power 600 วัตต์ 80